ท้องฟ้าสีครามกว้างสุดลูกหูลูกตาไม่ว่าเราจะอยู่มุมไหนของโลกเมื่อแหงนหน้ามองขึ้นไปก็จะเห็นท้องฟ้าเป็นสีครามเสมอสาเหตุที่แท้จริงคืออะไรแล้วเมฆมีสีอะไรกันแน่ เป็นเพราะดวงอาทิตย์หรือเปล่า ถ้างั้นท้องฟ้าต้องเป็นสีเหลืองสิ หรือจะเกิดจากการสะท้อนกับน้ำทะเลกันแน่หรือสาเหตุจะมาจากกฎของจักรวาลแล้วถ้าใช่ทำไมต้องสีฟ้าด้วย ไปติดตามชมกันเลยครับ ได้เวลาค้นหาความจริงแล้วครับพิธีกรของเราเอเลนาบรูนรับหน้าที่ในวันนี้ แต่ระหว่างทางเราก็ได้พบสิ่งหนึ่งที่อาจจะเป็นคำตอบ บางทีน้ำขึ้นน้ำลงอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องหรือเปล่าไปที่ทะเลกันดีกว่า ในเมื่อกว่า 70% ของโลกเราก็คือพื้นน้ำแต่น้ำคือสาเหตุในเรื่องนี้จริงหรือ
เอาละมาดูกันค่ะ ว่ามันจริงหรือเปล่า
ครับบางทีทะเลที่นี่อาจจะไม่ใช่ก็ได้เพราะน้ำไม่ค่อยใสเท่าไหร่แต่มันก็ยังได้รับเกียรติให้เป็นตัวแทนของน้ำทะเลทั้งโลกในการทดลองของเราในวันนี้
ฉันว่าทุกคนคงแปลกใจแน่ค่ะดูสิคะน้ำไม่ได้ใสอย่างที่คิดเลย คงต้องตั้งสมมติฐานใหม่แล้วล่ะค่ะ
บางทีสาเหตุอาจมาจากการรวมตัวของมวลอากาศบนผิวน้ำแล้วสะท้อนเหมือนกระจกไปยังท้องฟ้าก็ได้ครับแต่การทดสอบด้วยกระจกของเราดูจะให้ผลที่ตรงกันข้าม
เห็นชัดเลยค่ะว่าทะเลน่ะไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วยเลยค่ะเพราะฉะนั้นต้องมาจากอย่างอื่นแน่นอนการค้นหาของเราเริ่มแคบลงแล้วนะคะไปลองอย่างอื่นกันค่ะ
แต่สิ่งหนึ่งที่บอกได้ตอนนี้ก็คือการที่น้ำทะเลมีสีฟ้ามีสาเหตุมาจากการสะท้อนระหว่างผิวน้ำกับท้องฟ้านั่นเองไปค้นหาคำตอบกันต่อดีกว่าครับเอเลน่าจะขอขึ้นเครื่องบินเพื่อไปหาคำตอบมาให้กับพวกเราเพราะคำตอบอาจจะอยู่ที่ความสูง 30,000 เมตรก็เป็นได้ พื้นฟ้าจะเป็นสีเดียวกันทั่วทั้งโลกหรือเปล่าหรือมันเปลี่ยนสีได้เองทุกสิ่งต้องมีจุดเริ่มต้นเสมอคุณผู้ชมว่าจริงไหมครับ
ท้องฟ้าก็ต้องมีสีฟ้าไม่ใช่เหรอครับ ใช่ไหม
บนเครื่องบินก็น่าจะเห็นชัดกว่านะฮะต้องลองดูสิครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาไปกันต่อเลยดีกว่าครับหลังจากที่เครื่องบินบินทะยานขึ้นผ่านกลุ่มเมฆหนาเราก็จะพบกับท้องฟ้าสีครามสดใส แต่สิ่งหนึ่งที่เรารู้ได้ทันทีคือยิ่งสูงขึ้นเท่าไหร่ความเข้มของสีฟ้าก็จะยิ่งมากขึ้นเท่านั้น นักบินอวกาศน่าจะทราบดีว่าสีของท้องฟ้าจะเข้มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยไปจนกระทั่งมืดมิดในอวกาศ ชั้นบรรยากาศโลกเกิดจากการรวมตัวระหว่างไนโตรเจนและออกซิเจน สีของท้องฟ้าจะเห็นได้ชัดเริ่มจากความสูง 90 กิโลเมตรยิ่งสูงขึ้นเท่าไหร่ก็จะยิ่งมืดขึ้นเท่านั้นครับ แต่ในทางกลับกันยิ่งเราอยู่สูงขึ้นเท่าไหร่เราจะยิ่งเห็นแสงอาทิตย์สว่างขึ้นเท่านั้น แล้วดวงอาทิตย์มีส่วนเกี่ยวข้องอย่างไรคำตอบของเราอยู่ที่กล้องโทรทัศน์สำหรับแสงอาทิตย์ที่พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ในมิวนิกครับ การทำงานของกล้องนั้นจะใช้การหาจุดรวมแสงแต่ดูแล้วก็ยังไม่ใช่คำตอบที่ชัดเจนสำหรับคำถามของเรา เราจึงเดินขึ้นไปพบกับชายที่จะมาช่วยไขปริศนาในเรื่องนี้ให้กับเรา คุณฮาร์ดครับ เขาจะเป็นผู้มาอธิบายและแสดงให้เราเห็นว่าภายในแสงอาทิตย์นั้นประกอบด้วยสีมากมายไล่ตั้งแต่สีน้ำเงินสีเขียวไปจนถึงสีแดง การรวมตัวกันของสีเหล่านี้จะทำให้เกิดเป็นแสงอาทิตย์
ตอนนี้ฉันเห็นสีน้ำเงินชัดที่สุดเลยค่ะ น่าจะเป็นสีเดียวกับที่เราเห็นบนท้องฟ้าอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ดังนั้นสีฟ้าหรือสีน้ำเงินที่เราเห็นนั้นเกิดจากแสงอาทิตย์นั่นเอง แต่ทำไมเราจึงเห็นเพียงสีเดียวเหตุผลในเรื่องนี้ขึ้นอยู่กับความยาวของคลื่นความถี่ครับ คลื่นความถี่สีน้ำเงินนั้นสั้นที่สุดในขณะที่คลื่นความถี่สีแดงจะยาวที่สุดแสงสีน้ำเงินจึงสะท้อนลงมาบนโลกได้มากกว่าแต่ยังไม่หมดแค่นั้นหรอกนะครับ
ในที่สุดก็ได้รู้สักทีว่าสีฟ้าเกิดขึ้นได้ยังไงแต่ยังเหลืออีกคำถามค่ะแล้วสีฟ้าขึ้นไปอยู่บนนั้นได้ยังไง
ภารกิจของเรายังไม่จบง่ายๆครับไปกันที่สถาบันดาราศาสตร์แห่งมหาวิทยาลัยมิวนิกเพื่อพบกับศาสตราจารย์เคิร์ฟเคอร์ผู้ที่จะมาอธิบายให้เราฟังโดยใช้หลักการทางฟิสิกส์
คำถามมีอยู่ว่า สีฟ้าหรือสีน้ำเงินแยกตัวจากแสงไปอยู่บนฟ้าได้อย่างไรช่วยอธิบายหน่อยค่ะ
ได้ครับ
เราไม่ได้ขึ้นไปบนฟ้าแต่ลงมาห้องใต้ดินแทนนี่คือสถานที่ที่ศาสตราจารย์เคิร์ฟเคอร์สร้างดวงอาทิตย์จำลองและแน่นอนว่าต้องมีท้องฟ้าจำลองเอาไว้ด้วยแน่นอน
เราพยายามหลายครั้งแล้วแต่ปัญหาก็ไม่เคยหมดสักทีนะครับเพราะความกดอากาศไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนก็ไม่มีทางเท่ากันอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่เราก็ยังใช้ตู้กระจกอันนี้อยู่นะครับ
ก็ดูดีนี่คะ
ทดลองแล้วก็หวังว่าจะได้ผลนะครับ
ปัจจัยสำคัญในการทดลองนี้คือน้ำเป็นตัวเร่งให้เกิดมวลอากาศ โปรเจคเตอร์นี้คือดวงอาทิตย์ส่วนนมจะถูกใช้แทนชั้นบรรยากาศอควาเรียมขนาด 2 เมตรนี้คือที่อยู่อาศัยของเหล่าบรรดาตัวต่อเลโก้ที่กำลังเฝ้ารอท้องฟ้าสีครามครับ
โชคดีนะจ๊ะเด็กๆ
อีกไม่ช้าก็คงจะได้พบแล้ว
จริงเหรอคะ ที่อีกเดี๋ยวจะมีท้องฟ้าแล้วก็มีเมฆด้วย จะมีจริงๆนะเหรอ
ยังคงไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแสงยังคงเป็นสีขาวซึ่งหมายความว่าท้องฟ้าและกลุ่มเมฆยังไม่เกิดขึ้น แต่เรายังเหลืออีกหนึ่งตัวช่วยนั่นก็คือนมครับ
จะเกิดท้องฟ้าแล้วใช่ไหมคะเนี่ย
ผมก็หวังว่าแบบนั้นนะ
แหมฉันก็หวังเหมือนกันละค่ะ
ในการทดลองนี้โมเลกุลของนมเปรียบเสมือนตัวแทนของไฮโดรเจนและออกซิเจนในชั้นบรรยากาศจริง ดังนั้น สีฟ้าก็ควรจะเกิดขึ้นได้แล้ว เมื่อมองไปยังดวงอาทิตย์จำลองเราจะเห็นว่าแสงของมันค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีเหลืองจนคล้ายกับดวงอาทิตย์จริงๆ และเมื่อมองจากด้านนี้ในที่สุดเราก็เห็นสีฟ้าครับซึ่งแสงสีนี้เกิดขึ้นจากการเดินทางของแสงอาทิตย์ผ่านโมเลกุลนมแสงอาทิตย์ประกอบด้วยสีทุกสีแต่ส่วนหนึ่งของแสงไม่ได้เดินทางเข้าสู่โลกโดยตรงต้องผ่านชั้นบรรยากาศของโลกก่อนด้วยเหตุนี้แสงสีฟ้าหรือสีน้ำเงินจึงมีความเข้มมากขึ้นเมื่อมองขึ้นไปบนท้องฟ้าจึงเห็นเพียงสีฟ้าสีเดียวดังนั้นถ้าเราจะเรียกโมเลกุลในชั้นบรรยากาศว่าเป็นแม่สีของท้องฟ้าก็คงจะไม่ผิดเท่าไหร่นัก
และนี่ก็คือเหตุผลว่าทำไมท้องฟ้าจึงเป็นสีฟ้าสินะคะ
ครับแต่ก็น่าเสียดายที่อุปกรณ์ของเรายังไม่พร้อมบรรยากาศจำลองที่เราสร้างก็ได้แค่นี้แหละครับ
ทุกครั้งที่ได้เห็นท้องฟ้าสดใสและปลอดโปร่งแบบนี้เป็นใครก็ต้องรู้สึกดีแต่ความรู้สึกดีนี้จะยิ่งเพิ่มมากขึ้นหลังจากได้รู้แล้วว่าเพราะเหตุใดท้องฟ้าจึงเป็นสีคราม จริงไหมครับ